โอ้ย ปวดเอวเถอะวะ สวัสดีนะคะ พี่น้องเอ้ย แต่มาฮอดทันได้นอนอยู่ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ เนี่ยมาฮอดงานแล้ว ฮอดแต่โดนแล้วล่ะ ฮอดก่อนหมู่ หมู่บ่ทันได้ฮอด คือรถติด รถแป้งขวมว่าซั่น มันเลยติดมาบ่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 21 คนนะคะ โอ้ย ห่วย เป็นหวัดก็เป็นไอ แต่ว่าสถานที่เหมาะ เหมาะมื้อนี้พี่น้อง เดิ่นปูน บักดีค่ะ เวทีเพิ่นก็มาฮอดแต่โดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามาบ่พร้อมกันเนาะ ติดอยู่หม่องรถเกิดอุบัติเหตุนั่นสองคัน เลยเพิ่งกำลังมาถึงค่ะ ฮ้อนค่ะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนนี่ ฮ้อนแดด แต่ว่ายาม บัดยามค่ำลงผัดเย็นจ้อยๆ ป๊าด เต็นท์ผู้ใดคือดีแท้เนี่ย นี่แหละ คือดีแท้เต็นท์นี่แหม
เต็นท์เสียงอีไก่
โอ้ย ไก่ออกเต็นท์ใหม่ติ โอ้โห เป็นแต่บ่หักง่ายให้
บอกไงแต่ว่าย่ำหากับบ่มีอะไรเปลี่ยน
แต่ว่าขันลมมาก็บ่โอ้แต่ว่าขันลมมาก็บ่นั่นล่ะนี่
บ่มีอะไรเปลี่ยน
ของผมอันนี้ละปีไก่เนี่ย
ม่วนหาอะไรเปลี่ยนแล้ว
สวัสดีค่ะย่าแจงสวัสดีค่ะ
อยู่นี่อยู่มีอะไรขายอยู่
แม่นอยู่ถ้าแม่นว่านแบบเฮาใส่แบบถนอมถนอม
แมนครับ
มันถนอมมาได้แล้วแม่นบ่
ผมทิมกระทิมบ่ม
เออ
อันแม่ไล่สดไทยอหย่างก่อนนะแม่
เอ๊ จะได้ตีคนได้นี่ แม่เห็นตัวมาจะโดนแล้ว
โอ้พี่แม่โอ้ไปทัวร์ค่ะ
เอาแม่มาเอานนนี่เอาแม่มาเอานนนี่คือมาตะเวนแถววัดสั้น
อันนี้ผมไม่ยังพูดว่าผมไล่เขาหนีไปทุกคนเลย
ฮะ
โอ้มันไล่เขาหนีไปได้
เป็นหยัง
ผมม่อนกับผมม่อนก็ไล่ไอ้คิงก็ไล่ไล่ก็ไล่ไม่รู้ว่าผิดเนี่ยเจอกัน
เป็นหยัง
ไม่รู้
ตาหึง
ต้องมือเศร้าเนี่ยมันทักมาหาไอ้ เปลี่ยนหลังนี่คันผู้ใดขอประกรณ์ทักมาบอกมันเลย
โอ้
ม่อนติดไล่นี้นะ
สวัสดีทุกคนนะคะ พระเอกดนกำลังหาหมองนอนพี่น้อง <laughs> แม่นแล้วมาจ้าเจ้าของมันก็บ่มีหมองนอนแล้ว
ตำบ่
ตำ มันนั่นเองมันนั่นพัดลม มันจูพัดลม
มันคือหลังคาคาไทยอยู่แล้วเนี่ย
เออจูหลังคาพร้อมพัดลมนำ บ่ตำดอกเจ้าของที่สูงส่ำไหนน่ะ
เนี่ย โอ้ยเจ้าของเตี้ยยังไม่อ่านต่ำเขากลางขาสุดท้ายเหมือน
<laughs>
มาแล้วจะของสูงเลย อันสูงต้องเอาออก
ปัน เออปันเจ้าของเงินสูงสมัครไซมอนละโลดเนาะ
แขวนออก ผมว่ากับกลางอันนี้เลยกลางก่อน
เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะคะ เอา เมื่อนี้เขามีคุมปิดบ่
มาจากมืออื่น
เมื่อนี้บ่มีคุมปิดว่าซั่นแหม่ก็แม่นแต่บ่อั่น วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะ พุ่น คอนวอยพู้นพี่น้องเอ้ยพุ่น ขึ้นอยู่เทิง กำลังติดตั้ง แต่ว่าพี่น้องมื้อนี้ข้าวเดียวเนี่ยนี่ว่าแต่อั่น เพิ่นตั้งขึ้นรถพร้อมนี่เฮ็ดปั๊บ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 ข้าวเดียว เอาตัวนี้อย่างคือมีแตงานเนี่ย
บอกมีดูคิดไหมอะไรตัว
นี่แม่ย่างไปย่างมาเดี๋ยวหันมาบัดหลังเขาเพิ่นก็สิแล้วเด้บัด เวทีแล้วติดฉากติดไฟก็แล้วจอย เอา
อันนี้ครับ
ผู้ใดไปเปิดประตูรถไว้เนาะบาด
อันนี้เต้นผู้ใด ยับแอบไปข้างบนนะ เฮ้ยคนจอ
เร็วๆด่วนๆ ทำงานให้เสร็จ
ไหนเนี่ย
แม่อัน น้ำอยู่พี่เนาะเพิ่นบ่ได้มาเอาน้ำถัง เพิ่นไว้เฮาอาบตัวนี้
อาบจังไหนน้ำไหลจาก
แม่นเจ้าว่าเปิดประตูทิ้งไว้แต่ผู้เย็นน่ะ เขาจะประตูทิ้งไว้ต้มเย็น
ร้อนมากค่ะ ตอนนี้ร้อนมากแดด หอยคันซักผ้าว่าแม่นเท้าเดียวแล้วล่ะแห้ง คันแต่ว่าค่ำมาผัดเย็น เป็นหยัง เป็นหยังคือว่าบ่คือหมู่กทมร้อนมากป้าบ้านนอกเฮาอั่นต่างจังหวัดเฮาฮ้อนส่ำนี้กรุงเทพแม่นติฮ้อน คัก อันนี้ด้านหลังนะคะ